สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีกะสีพาไปตามแนวทางของปู่สอนพี่น้องนะครับ ปู่สอนกะช่วงนี้กะลุ่มๆดอนๆจักหน่อยพี่น้องนะครับเนาะแต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นติดภารกิจมานี่แนวทางเพิ่นเพิ่นสิ อ่า วางแผนมาแบบใด เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าความแม่นยำก็ถือว่า บ่ไกลกันบ่หนีกันกับปู่ทองปู่มงคลพี่น้องนะครับเนาะบ่หนีกันพี่น้องบ่หนีไกลกันนะครับเนาะ บางท่านก็หลุดบางท่านเพิ่นก็หลุดบางท่านเพิ่นก็เข้าพี่น้องมันบ่แน่เสมอไปอาจแนวทางสิเก่ง อาจแนวทางสิรู้แต่ก็บ่รู้หลุดหรือเข้าพี่น้องนะครับ แนวทางของไผของมันสูตรไผสูตรมันพี่น้องถ้าบ่ดีเพิ่นก็ต้องแก้ต้องไขต้องปรับปรุงพี่น้องนะครับสำหรับ แนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์บ่ปล่อยให้ลอยนวลพี่น้องนะครับแนวใดบ่ดีเพิ่นก็แก้ก็ขัดคือกันนะครับเฮาพี่น้องสูตรหนึ่งบ่เข้า เอาสูตรสองมา สูตรสามบ่เข้าเอาสูตรสี่มาพี่น้อง นะครับบ่ต่างกันเลยนะครับบ่ต่างกันเลย สำหรับ อ่าแนวทางพี่น้องนะครับ แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ใส่สูตรบ่คือกันพี่น้องบ่คือกัน ถ้าใส่สูตรคือกันมันสิตรงกันเบิดพี่น้องอันนี้สูตรใครสูตรมันคู่บาไผคู่บามันอาจารย์ไผอาจารย์มั่นตีล่ำเรียนมาพี่น้องนะครับเนาะผู้หนึ่งเรียนจังหนึ่งผู้หนึ่งเรียนจังหนึ่งคือเฮานี่แหละพี่น้องนะครับบ่คือกันเนาะ นะครับเอาพี่น้อง มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามเลยพี่น้องไปตามปู่สอนเลยเนาะใส่วันที่กันก่อนพี่น้อง วันที่ วันที่สิบสี่พี่น้องนะครับวันที่สิบสี่เด้อ วันที่สิบสี่ตุลาพี่น้องนะครับ คม สองห้า หก เจ็ดพี่น้องนะครับ อันนี้ของปู่ สอนเด้อนะครับ นี่คือแนวทางปู่สอนพี่น้องนะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ปู่สอน นะครับ ปากกากระเบิดมึกแล้วพี่น้องเอ้ยปู่สอน นะครับแนวทางของเพิ่นมื้อนี้สิเข้าหรือสิหลุดให้พี่น้อง เป็นผู้ตัดสินพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องเป็นคนตัดสินนะครับ วิ่งบนล่างอะไรปู่สอนเนาะวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับ บน ล่าง น้องพี่น้องบนล่างนะครับ วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างอีหยังคือหยังเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องนะครับ นะครับ วิ่งบนล่างของปู่สอนคือหยังพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างกับเพิ่น เป็นแต่ถืกตาถืกใจว่ากับบ่รู้กันแล้วแต่พี่น้องเด้ออันนั้นก็ได้มาเบิ่งมาพิจารณาไปพร้อมๆกันว่า ปู่สอนเอาแนวทางตัวใดพี่น้องวิ่งบนล่างนะครับเนาะ วิ่งบนล่างพี่น้อง สาม เจ็ด สามกับเจ็ดพี่น้องวิ่งบนล่างสามกับเจ็ดเด้อ นะครับวิ่งบนล่างสามกับเจ็ดพี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของปู่ สอนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวก็มาเบิ่งวิธีการจับคู่ของเพิ่นพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้พ่อใจดีสิฟันธงทุกสำนักพี่น้องฟันตัวรูดคนละหนึ่งตัวจับคู่คนละหนึ่งคู่แต่ละสำนักพี่น้อง แต่ละสำนักพี่น้องสิจับฟันธงเด้อพี่น้องเด้อฟันธงกันได้พี่น้องนะครับเนาะฟันธงกันทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้องสิเอามาให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี พอใจดีมีความสุขสมหวังโชคดีมีชัยไปตามๆกันเลยพี่น้องเอาเงินออกพรรษากลับบ้านเฮาให้ได้เด้อพี่น้องเด้อจังใดก็เอาเงิน เที่ยวออกพรรษาให้กันได้หลายๆสุผู้สุคนพี่น้องให้ถือสุผู้สุคนเด้อนะครับ ให้ได้หลายๆพี่น้องจะได้สนุกเที่ยวสนุกกินกันนะครับ เอาพี่น้อง การจับคู่ของปู่สอน เพิ่นจับให้ตัวใดแนวทางเพิ่นสิคมบอสิเข่าบอสิหลุดบอจังใดให้พี่น้องพิจารณาเอาเบิ่งเอาเนาะแนวทางเพิ่น ให้มา อยู่กับพี่กับน้องสิตัดสินใจอยู่กับพี่กับน้องสิเห็นดีเห็นงาม เท่านั้นพี่น้องบ่มีผู้ใดตัดสินใจให้ได้นอกจากพี่น้องตัดสินใจกันเอาเองว่าสิเอาโตใดมันมีอยู่จักโตมักชุดใดเอาชุดนั้นพี่น้อง เอามักชุดนี้หนักๆเอาหนักๆตัวนั้นก็เบาไปนะ เอาพี่น้องมาเบิ่ง แนวทางปู่สอนจับคู่ให้พี่น้อง สาม สามอย่างเนาะสาม หนึ่ง สาม ห้า สาม หก สาม เก้า นี่พี่น้อง แนวทางของปูเพิ่นจับคู่ให้แล้วเรียบร้อยสามหนึ่งสามห้าสามหกสามเก้าพี่น้องมาเบิ่งชุดที่สองของปูพี่น้อง เจ็ดอะไรเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดจังบาดนี้พี่น้องเอา มาเบิ่งกันพี่น้อง นะครับ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า นี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้องมาแล้วครบแล้วบาดนี้พี่น้องนะครับพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานเด้อ นะครับครบแล้วครบแล้วมาครบแล้วของปู่สอนนะครับ นี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้องนะครับ วันที่สิบสี่ตุลาสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่สอน วิ่งบนล่างเจ็ดกับสามพี่น้องจับคู่สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามเก้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าและเจ็ดเก้าพี่น้องนะครับให้พี่น้องพิจารณาเอามักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันพี่น้องอ่ะใส่หมายเลขบัญชีพ่อใจดีไว้ก่อนพี่น้องอันนี้คือกำลังใจ ขวัญและกำลังใจเท่านั้น หนึ่งห้าสี่สามเจ็ดหก ศูนย์ เก้า เจ็ดสี่พี่น้องนี่คือขวัญและกำลังใจ จาก พ่อแม่พี่น้องที่ สิมีน้ำใจกับพ่อใจดีเนาะพี่น้องเนาะ กสิกร กสิกรไทยพี่น้องนะครับ ครับกสิกรไทย นี่ครับกสิกรไทยเด้อ เอาพี่น้องแคปหน้าจอปู่สอนไว้แคปหน้าจอปู่สอนแล้วแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นหลายๆพี่น้องกำลังใจเท่านั้นที่สิพาเพิ่นไปรอดไปถึงฟังพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้พอใจดีกับมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละพี่น้องอีกสักครู่รอฟันธงเม็ดเดียวพี่น้อง นะครับสวัสดีครับ